คุณธีระคุณเสถียรคะทีมข่าวเนชั่นทีวียังคงเกาะติดสถานการณ์เรือเฟอร์รี่เซวอลล่มกันที่เกาะจินโดทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศเกาหลีใต้ค่ะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเวลาประมาณ 5:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นตำรวจน้ำของทางเกาหลีใต้ก็ได้นำครอบครัวของผู้สูญหายจำนวน 15 ครอบครัวเพื่อเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุค่ะแต่ระหว่างนั้นก็เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยเมื่อมีสื่อมวลชนไม่ทราบสังกัดแฝงตัวเป็นญาติเข้าไปปะปนแต่ก็ถูกจับได้ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้แก่ครอบครัวของผู้สูญหายเป็นอย่างมาก จากนั้นนะคะทีมข่าวของเราก็เดินทางกันมาที่นี่ค่ะศูนย์พักพิงชั่วคราวโรงยิมจินโดบรรยากาศที่นี่นั้นครอบครัวของผู้สูญหายต่างมารอคอยกันอยู่ที่นี่เพื่อติดตามข่าวสารของคนในครอบครัวนะคะบริเวณโดยรอบมีจุดบริการอาหารเครื่องดื่มจุดชาร์จแบตเตอรี่แพทย์พยาบาลทหารตำรวจมาคอยอำนวยความสะดวกดูแลรักษาความปลอดภัยรวมถึงการดูแลญาติของผู้สูญหายที่นี่ด้วยค่ะ โดยภายในโรงยิมแห่งนี้นะคะมีทีวีจอยักษ์เพื่อรายงานสถานการณ์ความคืบหน้าให้กับครอบครัวผู้สูญหายได้ทราบซึ่งทีวีจอยักษ์นั้นจะมี1จอค่ะที่มีรายละเอียดรูปพรรณสันฐานลักษณะส่วนสูงของผู้เสียชีวิตที่พบโดยทางตำรวจก็ออกมาแจ้งว่าหากรายละเอียดดังกล่าวนั้นตรงกับลักษณะของญาติของใครก็ให้แจ้งความจำนงเพื่อเดินทางไปที่ท่าเรือจินโดซึ่งเป็นจุดที่มีการนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาโดยเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะจำนวนตัวเลขยอดผู้เสียชีวิตนั้นก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะเป็นที่น่าสังเกตว่าตลอดทั้งวันนี้ ตัวเลขของผู้สูญหายนั้นนิ่งมากมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแต่ว่าช่วงเย็นนั้นตัวเลขนี้กลับเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้มีคำถามเกิดขึ้นค่ะว่ามีการปกปิดตัวเลขไว้ตลอดทั้งวันหรือเปล่าในสถานการณ์แบบนี้นะคะการทำงานของสื่อมวลชนค่ะมีความยากลำบากมากยิ่งขึ้นทีมข่าวเนชั่นทีวีได้มีโอกาสสัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้นะคะที่เขามาพูดถึงการทำงานในภาวะแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะได้มีสื่อต่างชาติมาสัมภาษณ์ทีมข่าวเนชั่นทีวีถึงการทำงานที่เกาะจินโดเพื่อเกาะติดสถานการณ์ข่าวนะคะเราจะไปสอบถามเขากันว่าทำไมเขาสนใจที่จะสอบถามสัมภาษณ์เรื่องนี้กับนักข่าวต่างชาติค่ะ
지금 이제 현재 저희는 뭐 전반적으로 이 세월호 사태에 대해서 다 취재를 하고 있고요. 그걸
ค่ะเขาก็บอกว่าที่สนใจติดตามสัมภาษณ์สื่อต่างชาติกับการทำงานในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้นะคะก็เพราะว่าเขามีประเด็นที่สนใจมากกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือความช่วยเหลือต่างๆการทำงานของกลุ่มคนมากมายค่ะที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะทั้งทหารตำรวจอาสาสมัครรวมไปถึงสื่อมวลชนที่มานำเสนอข่าวซึ่งเป็นสื่อมวลชนที่นอกจากสื่อของเกาหลีเองค่ะ
네, 사실 좀 많이 힘들죠. 이게 저희가 좀
เราก็ถามเขาไปนะคะถึงความยากในการทำงานในสถานการณ์แบบนี้นะคะเขาก็บอกว่าการทำงานของทีมข่าวนั้นมีความยากมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะเรื่องที่เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นั้นมีครอบครัวของผู้สูญหายที่มีอารมณ์รุนแรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พวกเราต้องการรู้ความคืบหน้า ข่าวของคนในครอบครัวเขานะคะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรแล้วบ้างการที่เขาจะเข้าไปใกล้ญาติครอบครัวของผู้สูญหายนั้นเป็นเรื่องที่เขาต้องระมัดระวังอย่างมากค่ะ นอกเหนือไปจากนี้นะคะเขาก็บอกว่าการทำข่าวเนี่ยอารมณ์ของคนในครอบครัวผู้สูญหายก็เป็นเรื่องสำคัญแต่การรายงานสถานการณ์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะโดยเขา จะใช้ความระมัดระวังแล้วก็ใช้ความพยายามให้มากที่สุดแล้วก็รายงานข่าวออกมาให้ได้ดีที่สุดที่เท่าที่เขาจะทำได้ค่ะ สีหน้าและแววตาของครอบครัวผู้สูญหายนะคะที่เขายังคงเฝ้ารอคอยอย่างมีความหวังนั้นสร้างความสะเทือนใจให้กับทีมข่าวของเราเป็นอย่างมากค่ะและเราก็ได้หวังแต่ว่าพวกเขานั้นจะได้กลับมาพบกับคนที่เขารักอีกครั้งศักดิ์ชาญชัยขพงษ์ถ่ายภาพธัญชนกศรีธเนศชัยเนชั่นทีวีรายงานจากเกาะจินโดประเทศเกาหลีใต้ค่ะ